สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ก็คลิปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ มีใครที่เขากำลังแอบชอบคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกกันพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ แต่มนต้องบอกก่อนนะว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวตนของคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะ ไพ่ขึ้น The Moon นะคะ Seven of Swords นะ Seven of Pentacles นะคะ Knight of Wands มีไพ่เดทเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มนว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟเองก็อาจจะมีการลังเลกับเรื่องบางเรื่องกับบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบางอย่างนะคะ มันน่าจะมีการ learning หรือมีการได้เรียนรู้กับกระบวนการบางอย่างเกิดขึ้น คุณเองอาจจะใช้ช่วงนี้ในระยะเวลาตรงนี้ในการเรียนรู้ ในการที่จะเติบโตไปข้างหน้านะคะ มนว่ามันมีทิศทางของการที่เราจะได้ใช้เวลาในการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็เหมือนกับคุณเองอาจจะเคยมีในเรื่องของประสบการณ์ การถูกแทงข้างหลัง การถูกหักหลังหรืออะไรที่เรารู้สึกว่า เราอาจจะได้เจออะไรที่เหมือนกับ ไม่ได้ตรงไปตรงมา 100% ขนาดนั้นใน สถานการณ์หรือในเรื่องราวที่ผ่านมา คนที่คุณได้เจอหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะคะ มากไปกว่านั้นเนี่ยมนว่าณตอนเนี่ยมันเหมือนกับ มีสถานการณ์บางอย่างที่ตัวชาวธาตุไฟเองก็อาจจะมีความลังเลขึ้นมาได้เหมือนกันว่า เราควรจะตัดสินใจแบบไหน หรือว่าเราควรจะต้องคิดรู้สึกพลังงานยังไง มันมีเรื่องของการทำตามสัญชาตญาณ มีการทำตาม ความรู้สึกของตัวเองขึ้นมาด้วยในเวลานี้นะคะ บางทีว่าถ้าเป็นประเด็น อะไรที่คุณจะต้องตัดสินใจและยังไม่ได้สามารถตัดสินใจได้ในทันทีขณะนั้นนะ มนรู้สึกว่า คุณก็จะมีความลังเลใจและบางครั้งการตัดสินใจในช่วงเวลานี้ก็เป็นการ follow ตามสัญชาตญาณความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนาะ มากไปกว่านั้นนะคะมนว่ามันเป็นเรื่องของ passion การไปต่อ step ที่คุณรู้สึกได้ว่าคุณจะต้องเดินหน้าไปข้างหน้านะคะ มีการที่เราจะก้าวไปกับจุดมุ่งหมาย สิ่งที่คุณตั้งใจคือคุณรับรู้ได้ว่า ถ้าคุณไม่ทำตามเป้าหมาย ไม่ได้ทำตามแผนในสิ่งต่างๆ ที่วางไว้เนาะ ก็อาจจะมันไม่ได้เป็นไปในแผนอย่างที่คิด แต่ทีเนี้ยพอคุณรับรู้ เข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้ว มนว่าคุณเหมือนกับเข้าใจอะไรหลายอย่างมากขึ้น และเรามี passion กับตัวเองมากขึ้น ในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้มัน success สำเร็จลุล่วงไปนะคะ ตามแผนตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เนาะ ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ มนว่ามันเหมือนกับคุณพยายามจะ ending นะคะ มีไพ่เด็กขึ้นมา เราพยายามจะ ending กับสถานการณ์ กับปัญหา หรือว่ากับแนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้หลายๆอย่างมันอยู่ในจุดที่สามารถจบได้ ปลดล็อกพลังงานให้ freedom ได้ ถ้าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะ มนก็ว่าเหมือนคุณอยากเคลียร์ให้มันจบตามแผนตามที่วางเป้าหมายเอาไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของพลังงานความรู้สึก ขอดูราศีที่เข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้ ชาวมีนเนาะ มีชาวมังกรนะคะ ชาวราศีกุม แล้วก็ชาวพฤษภค่ะ ประมาณนี้เนาะ แต่เราว่ามันก็มีหลายๆเรื่องให้คุณได้คิดแหละ เรามาไปกันต่อนะคะ มาดูว่าทิศทางนะ ในเรื่องราวต่อจากนี้นะคะ พลังงานของใครกันเนาะที่เขากำลังแอบชอบนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูอยู่นะจ๊ะ มีพลังงาน 9 ดาบนะคะ Seven of Cups นะ 7 ถ้วยนะคะ The Hermit ค่ะ 3 ไม้เท้า The Emperor เนาะ ประมาณนี้ ก็มนคิดว่ามันมีเรื่องของความมั่นคง มีเรื่องของความมั่นใจนะคะในตัวเอง มีทิศทางพลังงานที่เรารู้สึกว่าคุณเองก็อยากจะต่อยอด อยากจะเสริมในเรื่องของความมั่นคงมั่นใจมากๆนะคะ มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเหมือนกับคนคนนี้ถ้าจะเข้ามานะ เขาน่าจะเป็นคนที่ดูมีเหตุมีผลเนาะ อาจจะมองเป้าหมายหรือว่ามองทิศทางนะคะ ไปในทิศทางที่มีความมั่นคงมั่นใจกันมากยิ่งขึ้น ถ้ามองถึง step ตรงนี้นะมนมองว่า อาจจะมีแนวโน้มในพลังงานความรู้สึกที่ เขาเองก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีตัวเลือกหรือมีทางเลือกใน เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะมี choice มีโอกาสมีทางเลือกตัวเลือก หรือถ้าไม่ใช่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะมนว่าก็น่าจะเป็นในเรื่องราวของการงาน เป้าหมายชีวิตหรือมีแนวทางมีทางเลือกอื่นๆในการใช้ชีวิตที่รู้สึกว่า โอเคที่จะนำพาชีวิตเขาไป ในเวต่างๆเนาะคือเหมือนตัวเขาเองก็อาจจะอยู่ในจุดที่ พิจารณาหรือว่าอยู่ในจุดที่ตัดสินใจเลือกกับ สิ่งต่างๆอยู่ก็ได้ค่ะในช่วงเวลานี้เนาะ ภาพรวมพลังงาน ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะคะมนว่ามันจะมีเรื่องของความคิดเยอะคิดมาก ความวิตกกังวลใจนะคะ การอยู่ในจุดของการที่เราจะ วางแผนบางทีคนคนนี้เขาอาจจะมีเรื่องของ ความคิดมาก น่าจะเป็นคนคิดเยอะ หรือว่าณช่วงเวลาเนี้ย อาจจะคิดวกคิดวนเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ รวมทั้ง มันมีเรื่องของจังหวะการรอคอยซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะเป็นความรัก ที่ในเรื่องของระยะทางเข้ามา มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่องเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นด้วย ออนคิดว่าเหมือนกับเขาเองก็มีบางมุมที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัวเนาะ เหมือนกับเข้าใจตัวเองว่าตัวของเขาเองต้องการอะไร มันมีการ ตกผลึกกับตัวเอง เข้าใจว่าตัวเขาเป็นแบบไหน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคนคนนี้เขาแอบชอบคุณเพราะอะไรเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะคะ เขาชื่นชอบอะไรในตัวของ ชาวธาตุไฟนะจ๊ะ คนคนนี้เนาะ คนที่เขาแอบชอบคุณอยู่ Queen of Swords นะคะ 8 ไม้เท้านะคะ มีพลังงาน 5 เหรียญ The Fool นะคะ The Strength นะ ความรู้สึกของมนคิดว่าเขาน่าจะชื่นชอบความเป็นตัวของตัวเองของคุณ คุณค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองเยอะนะ แล้วมนว่าคุณอยู่ในจุดที่ มีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่งในแบบฉบับที่ เป็นตัวเอง มีพลังงานของความชัดเจน ในการที่จะจัดการหรือว่าแก้ไข ปัญหาอะไรใดๆนะคะ ในชีวิตเนาะ คุณดูเป็นคนที่มี passion แล้วก็มนว่าช่วงเวลาเนี่ยเขาน่าจะรู้สึกว่าถ้าได้คุณเข้ามาในชีวิตคือการเติมเต็ม เป็น feeling ของ พลังงานความเป็นอิสระนะคะ คุณดู manage จัดการเรื่องราวต่างๆอะไรในชีวิตได้ค่อนข้างดี อยู่ในทิศทางของพลังงานที่ ดูมีความเป็นอิสระในตัวเองนะคะ มีจุดที่เป็นอย่าง The Strength ที่ขึ้นมาตรงนี้มนว่าก็เป็นความแข็งแรง ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ น่าจะได้เห็นถึงศักยภาพในตัวคุณนะคะ แล้วก็คุณดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร มีความ independent มีความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ มีอิสระในการคิดในการที่จะทำสิ่งต่างๆ เหมือนคุณไม่ได้สามารถจะให้ใครมาฟอร์สมาบีบบังคับให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ได้นะคะ เร็วๆนี้นะ คนคนนี้เขาจะมีการสื่อสารมาถึงคุณ ไพ่ขึ้นพลังงานแปดไม้เท้านะคะ เร็วๆนี้มนคิดว่า น่าจะได้มีการตอบรับตอบกลับนะคะ มีการส่งข้อความโทรหากด หากันซึ่งกันและกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ เป็นใน รูปแบบของพลังงานอิสระที่เกิดขึ้นเนาะ พลังงานตรงนี้มันคือความชัดเจน แล้วก็ มนว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่คาราคาซังกับปัญหา รู้จักการจัดการ รู้จักกระบวนการที่ จะนำพาตัวเองไปสู่ความชัดเจนในการใช้ชีวิตได้ดีนะคะ ฉันมนว่าเขาก็คงมองหาคนแบบ ชาวธาตุไฟอยู่นั่นแหละ มองหาสไตล์ ลักษณะอะไรแบบนี้นะคะที่เกิดขึ้นเนาะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มนว่าคุณดูเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดกับใครขนาดนั้น แบบว่า จะเป็นยังไงมีลักษณะมุมมองทิศทางที่ คุณก็จะน่าจะเป็นคนที่เลือกอะไรในแบบที่เป็นตัวเองจริงๆนะคะ น่าจะมีการเดินทางท่องเที่ยวบ่อยนะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟที่ชีพจรลงเท้านะคะ เราไปดูกันเพิ่มเติมหน่อยสิว่าอันนี้เป็นสไตล์หรือว่าลักษณะที่เขาชอบคุณเนาะ เราขอดูนิดนึงว่า คนคนนี้นะเขามีแนวทางที่จะทำอะไรเนาะใน step ของการ take action ต่อจากนี้เนี่ย จะทำอะไรไหมจะแสดงออกยังไงให้คุณได้รับได้รู้นะคะ มาเดี๋ยวเราดูซิว่าพลังงานจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยหรือว่าพลังงานของเขาในช่วงนี้อะ เป็นไง expectation นะคะ มีไพ่ Castle ขึ้นมานะจ๊ะ วิลเลียนค่ะ Homeward น่าจะต้องแบบเป็นแนวทางของการเป็นตัวของตัวเอง ช่วงเวลานี้ถ้าไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณก็ไพ่ออกมาบอกว่าเป้าหมายหรือว่าเรื่องราวคุณอยากมีชีวิต partner คนรักยังไงคุณก็สามารถ planning ไว้ได้นะคะ การ healing กระบวนการเยียวยาอะไรต่างๆเหมือนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ ฟื้นฟูจิตใจของตัวเองเนาะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะปะทะหรือว่า คิดในเชิงลบอะเหมือนว่ามันเป็นอะไรที่คุณก็เป็นตัวของตัวเองดีแล้ว มองหาแนวทางในการที่จะ approve กับให้ตัวเองใน way ที่ดีที่สุดมนรู้สึกว่าถ้าบางคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคุณเนี่ย คุณก็อาจจะไม่ต้องไปให้ความสำคัญมาก ถ้าสิ่งที่คุณทำหรือว่า สิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ มันไม่ได้ทำให้ ใครเดือดร้อนนะจ๊ะ ก็ไม่ต้องแบบไปกังวลอะไรมากมายแค่รู้สึกว่าคุณมี แนวทางในการที่จะไปเดินหน้าไปต่อ มี แนวทางในการที่จะแบบอยู่ในเวของ สิ่งดีๆอยู่แล้ว ความตั้งอกตั้งใจและ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ โอเคเรามาดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ ขอใช้อีกสำรับหนึ่งนะคะ มาดูกันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ The Star ค่ะ The World Temperance The Lover นะคะ เอาว่าเป็นพลังงานของพลังงานความเป็นตัวของตัวเอง การมีความแบบ success การมีเป้าหมาย พลังงานต่อจากนี้แนวโน้มนะคะ ก็คือการพยายามเพื่อไปสู่ผลลัพธ์ เพื่อไปสู่ ความ success ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น ทำอย่างไรเราจะ success ทำอย่างไรเราจะสำเร็จ นะคะ แล้วก็มีเรื่องของทิศทางพลังงานของ การเปลี่ยนแปลงที่ดี ทิศทางของการปรับการเปลี่ยนอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนาะ มันมีเรื่องของโอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้นด้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ แล้วก็คือมันรู้สึกว่าต่างคนก็น่าจะรู้สึกได้ถึง passion รู้สึกได้ถึงพลังงานดีๆ ที่เราเปิดใจให้กันและกันนะคะ คุณน่าจะมองเขาเป็น choice เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และเขาเองก็น่าจะมองคุณเป็น โอกาสทางความรักที่ดูดีต่อใจด้วยนะจ๊ะ เป็นพลังงานของการ success การที่จะ success สำเร็จในแบบที่เรา plan เอาไว้ ทีเนี้ยมันจะมีความโดดเด่น มันจะมี inspiration ในความสัมพันธ์ เรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองก็รับรู้ได้ว่ามันเริ่มเห็น ถึง การไปต่อ มันมี inspiration ในการที่จะเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ อาจจะมีคนที่แบบมีความโดดเด่น ใน สังคมหรือในแวดวงอะไรต่างๆก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะ คือมันมองว่าเหมือนกับ มันมีคนที่ shining อะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันมี แนวโน้มในการที่จะเดินต่อไปกันได้ค่ะ ทิศทาง ก็คือการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มนว่าแต่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น คุณกับเขาจะมีการปรับตัวเข้าหากันและกัน มีการปรับตัว มีการแบบ ตั้งเป้าหมายแล้วใส่ความพยายามเข้าไปไง มันก็ success ได้ มันก็สำเร็จได้นะคะ ใน ตามแผนตามรูปแบบที่ มุ่งหวังตั้งใจเนาะ มีแนวทางที่จะเกิดขึ้น คือมีแนวทางการ success สมมุติว่าถ้าคุณ plan เป้าหมายไว้ใน step นี้ step นี้ มนบอกเลยว่าถ้าใส่ความพยายามจริงๆ เข้าไปในความสัมพันธ์คุณทั้งคู่นะคะ พลังงานออกมาดีอ่ะ มันดีทุกใบอ่ะ The Lover Temperance The World The Star มันมี passion ในการได้เดินหน้า มันมี passion ในการได้ไปต่อ แล้วก็ มีทิศทางของโอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้นด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เราขอไปดูเพิ่มเติมนิดนึงสิว่า ถ้าเป็นคำแนะนำนะ ในรูปแบบของการเป็นไพ่ทาโร่ ในรูปแบบของไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรชาติธาตุไฟจ้ะ ชาวธาตุไฟ อุ๊ย The Star มาอีกแล้วนะ Six of Earth นะคะ Release อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็1เหรียญ พลังงานขึ้นมาแบบ จริงจังนะ มนว่าก็เนี่ยแหละก็เป็นรูปแบบของ opportunity นะคะ เป็นรูปแบบของโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนาะ เป็นเรื่องของความมั่นใจ พลังงาน passion การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงนะคะในชีวิตเนาะ transformation แล้วก็มันมีเรื่องของการแบบ sharing ทิศทางแนวทางอะไรต่างๆ ที่จะก่อเกิดขึ้นค่ะ คือเรารู้สึกว่าถ้ามีอะไรก็อาจจะแชร์ระหว่างกันและกันได้ พูดคุยปรับความเข้าใจใส่ passion ให้โอกาสได้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกอยากที่จะไปต่อ หรือว่ามีแนวทางที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใดๆนะจ๊ะ ไปต่อได้ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าจะมีช่วงประมาณกี่สัปดาห์จะมีแนวทางของความชัดเจนเกิดขึ้น 4 นะคะ อู้ 6 จ้ะ แล้วก็ 1 ค่อนข้างไวอยู่นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ